สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้อยู่กับคุณครูในรายวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนบทที่ 1 จำนวนนับไม่เกิน 100,000 ในหัวข้อเรื่องจำนวนนับไม่เกิน 100,000 นะคะ ยังจำกันได้ไหมคะ คลิปที่แล้วคุณครูสอนเรื่องอะไรไปบ้าง วันนี้ครูจะมาสำรวจความรู้ก่อนเรียน โดยครูจะขึ้นภาพมาให้นักเรียนเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ แสดงจำนวนจากภาพที่ครูกำหนดให้ พร้อมกันไหมคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อนี้มีตารางร้อยทั้งหมด 1,000 กับ 500 กับ 10 ศูนย์ กับ 9 หน่วย เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรคะ มีใครเขียนถูกไหมคะ ต่อไปค่ะ เขียนเป็นตัวเลขไทยได้อย่างไรคะ ต่อไปตัวหนังสือค่ะ นักเรียนจะเขียนได้อย่างไรคะ ตัวหนังสือเขียนได้ 1,509 ค่ะ ข้อต่อไปกันเลยนะคะ ภาพหลักลูกคิดนี้ แสดงจำนวนเท่าไหร่คะ ลูกคิดหลักพัน มีจำนวน 1 2 คิดเป็น 2,000 ค่ะ ลูกคิดหลักร้อย มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 ลูกคิดหลักสิบ มีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ลูกคิดหลักหน่วย มีทั้งหมด 1 2 3 เขียนได้ดังนี้ค่ะ 2,000 กับ 600 กับ 90 กับ 3 หน่วย นักเรียนจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรคะ ไปเฉลยพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนเขียนได้เหมือนคุณครูไหมคะ ต่อไปตัวเลขไทย นักเรียนจะเขียนได้อย่างไรคะ ตัวเลขไทยเขียนได้ดังนี้ค่ะ ต่อไปเป็นตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสือเขียนได้ดังนี้ค่ะ 2,693 มีนักเรียนคนใดตอบถูกกันบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรื่องจำนวนนับไม่เกิน 100,000 นักเรียนสามารถอ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ แสดงจำนวนนับที่มากกว่า 10,000 แต่ไม่เกิน 100,000 ไปเริ่มกันเลยค่ะ หลักลูกคิดที่นักเรียนเห็นอยู่ นักเรียนสามารถตอบครูได้ไหมคะ ว่ามีจำนวนเท่าใดบ้าง หลักหมื่นมีทั้งหมดกี่ลูกคะ 30,000 หลักพันล่ะคะ 4,000 ค่ะ หลักร้อยล่ะคะ 200 ค่ะ ต่อไปหลักสิบมีทั้งหมด 80 หลักหน่วยมีทั้งหมด 6 หน่วยค่ะ เอ๊ะ นักเรียนจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ถูกต้องไหมนะ เฉลยนะคะ เขียนได้ดังนี้ค่ะ ต่อไปตัวเลขไทยล่ะคะ นักเรียนจะเขียนถูกไหมเอ่ย นักเรียนเขียนได้เหมือนคุณครูไหมคะ เก่งมากค่ะ ไปต่อกันที่ตัวหนังสือเลยค่ะ ตัวหนังสือเขียนได้เป็น 34,286 ค่ะ หลักหมื่นมีทั้งหมด 4 ลูก หลักพันมีทั้งหมด 6 ลูก หลักร้อยมีทั้งหมด 0 ลูก หลักสิบมีทั้งหมด 0 และหลักหน่วยค่ะ มีทั้งหมด 7 หน่วย เขียนได้ดังนี้นะคะ 40,000 กับ 6,000 กับ 0 ร้อย กับ 0 10 กับ 7 หน่วย นักเรียนจะเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรคะ เขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้นะคะ 46,007 ค่ะ ต่อไปตัวเลขไทยนะคะ ตัวเลขไทยเขียนได้ดังนี้ค่ะ ต่อไปเป็นตัวหนังสือนะคะ นักเรียนจะเขียนได้อย่างไรเอ่ย ตัวหนังสือเขียนได้ดังนี้ค่ะ 46,007 ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาทำความรู้จักกับจำนวนนับไม่เกินแสนกันค่ะ หลักลูกคิดนะคะ เป็นการแสดงจำนวนต่างๆ โดยใช้หลักลูกคิด แสดงจำนวน 7 หลักคือ หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน และหลักล้านค่ะ หลักลูกคิดนะคะ 10 หน่วยเท่ากับ 1 สิบ 10 สิบเท่ากับ 100 10 ร้อยเท่ากับ 1,000 10 พันเท่ากับ 10,000 10 หมื่นเท่ากับ 100,000 และ 10 แสนเท่ากับ 1 ล้านค่ะ การเขียนตัวเลขแสดงจำนวนตั้งแต่ 4 หลัก นิยมเขียนเครื่องหมายจุลภาคคั่นระหว่างตัวเลขในหลักร้อยและหลักพัน ตัวอย่างตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ 170,248 โดยเครื่องหมายจุลภาคจะอยู่ตรงกลาง ระหว่างหลักร้อยและหลักพันแบบนี้ค่ะ ต่อไปตัวอย่างตัวเลขไทยนะคะ เขียนได้ดังนี้ค่ะ เช่นเดียวกันกับตัวเลขฮินดูอาราบิกนะคะ โดยเครื่องหมายจุลภาคจะอยู่ตรงกลาง ถ้าเป็นหลักแสนค่ะ ต่อไปนะคะ หลักลูกคิดจะมีทั้งหมด 2 ลูก 10 หมื่นจะเท่ากับ 100,000 นะคะ เขียนได้ดังนี้ค่ะ 100,000 กับ 0 หมื่น กับ 0 พัน กับ 0 ร้อย กับ 0 สิบ และกับ 0 หน่วยค่ะ นักเรียนสามารถเขียนจำนวน 100,000 เป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ไหมคะ แต่ ต้องใส่เครื่องหมายจุลภาคให้ถูกต้องด้วยนะคะ เฉลยค่ะ มีใครถูกไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปตัวเลขไทยนะคะ ตัวเลขไทยเขียนได้ดังนี้ค่ะ ต่อไปเป็นตัวหนังสือนะคะ นักเรียนสามารถเขียนจำนวน 100,000 เป็นตัวหนังสือได้อย่างไรคะ ตัวหนังสือเขียนได้ดังนี้ค่ะ 100,000 ไปกันต่อข้อต่อไปเลยค่ะ แล้วหลักลูกคิดนี้ล่ะคะ นักเรียนสามารถเขียนได้อย่างไรบ้าง 60,000 กับ 0 พัน กับ 800 กับ 0 สิบ กับ 2 หน่วย นักเรียนสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้อย่างไรคะ สามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกได้ดังนี้นะคะ ต่อไปตัวเลขไทยนะคะ เขียนได้ดังนี้ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวหนังสือนะคะ เขียนตัวหนังสือได้ดังนี้ค่ะ 60,802 ค่ะ ต่อไปล่ะคะ ในหลักหมื่นมีลูกคิดทั้งหมด 9 ลูก หลักพันมีทั้งหมด 5 ลูก หลักร้อยมีทั้งหมด 1 ลูก หลักสิบมี 0 ลูก และหลักหน่วยมี 1 ลูก เขียนเป็น 90,000 กับ 5,000 กับ 100 กับ 0 10 และกับ 1 หน่วย เหมือนเดิมเลยค่ะ ตัวเลขฮินดูอาราบิก นักเรียนจะเขียนได้อย่างไรคะ เฉลยนะคะ ต่อไปตัวเลขไทยนะคะ เขียนได้ดังนี้ค่ะ ต่อไปเป็นตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสือเขียนได้ดังนี้ค่ะ 95,101 ค่ะ ต่อไปเป็นเกมผิดถูกนะคะ จะชวนนักเรียนทบทวนบทเรียนที่เรียนมาเมื่อสักครู่ค่ะ นักเรียนสามารถตอบได้ไหมคะ ว่าหลักลูกคิดรูปนี้ แสดงจำนวนเท่าใด มีหลักหมื่น2ลูก เขียนเป็น 20,000 มีหลักพัน4ลูก เขียนเป็น 4,000 มีหลักร้อย0ลูก เขียนว่า0ร้อย มีหลักสิบ7ลูก เขียนว่า70 และหลักหน่วย0หน่วย โดยครูจะมีช้อยให้2ข้อนะคะ ว่านักเรียนจะเลือกข้อไหนถูกหรือผิด ข้อที่1ค่ะ 24,070 และข้อที่2 24,170 นักเรียนคิดว่าข้อไหนถูกคะ เฉลยค่ะ ข้อ1ถูกค่ะ มีนักเรียนคนไหนตอบถูกเหมือนคุณครูไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ข้อต่อไปกันเลย มีหลักหมื่น1ลูก เขียนว่า 10,000 มีหลักพัน5ลูก เขียนว่า 5,000 มีหลักร้อย1ลูก เขียนว่า 100 มีหลักสิบ2ลูก เขียนว่า 20 มีหลักหน่วย4ลูก เขียนว่า 4 หน่วย ครูจะมีช้อยให้นักเรียนนะคะ ข้อที่ 1 15,144 และข้อที่ 2 15,124 นักเรียนคิดว่าข้อ 1 หรือข้อ 2 ถูกคะ เฉลยค่ะ ข้อ 2 ถูกนั่นเอง เก่งมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ตอบถูก ส่วนใครที่ยังตอบไม่ถูก สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเพื่อทบทวนเนื้อหาได้นะคะ ข้อต่อไปกันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะจะมีทั้งหมด 2 รูป ให้นักเรียนช่วยกันนับค่ะ ว่ารูปแรก ทางซ้ายมือ มีหลักหมื่นทั้งหมดกี่ลูกคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มีหลักหมื่นทั้งหมด 9 ลูก คิดเป็น 90,000 หลักพัน เป็น 0 หลักร้อยมีทั้งหมด 600 หลักสิบมีทั้งหมด 0 10 และหลักหน่วยมีทั้งหมด 7 หน่วย ต่อไปรูปที่ 2 ค่ะ หลักหมื่นมีทั้งหมด 70,000 หลักพันมีทั้งหมด 0 พัน หลักร้อยมีทั้งหมด 0 ร้อย หลักสิบมีทั้งหมด 2 สิบ และหลักหน่วยมีทั้งหมด 5 หน่วยค่ะ โดยครูจะให้โจทย์มานะคะ หลักลูกคิดใดแสดงจำนวน 70,025 ได้ถูกต้องคะ รูปที่ 1 หรือรูปที่ 2 คะ เฉลยค่ะ รูปที่ 2 นั่นเอง ต่อไปนะคะ มีหลักลูกคิดจำนวน 2 รูป นักเรียนสามารถตอบได้ไหมคะ ว่ารูปไหนแสดงจำนวนเท่าใดบ้าง รูปที่ 1 10,000 กับ 5,000 กับ 100 กับ 20 กับ 4 หน่วย และรูปที่ 2 20,000 กับ 4,000 กับ 0 ร้อย กับ 70 กับ 0 หน่วย โดยครูจะมีโจทย์ให้นะคะ 24,070 หลักลูกคิดรูปไหนแสดงจำนวนนี้คะ 1 หรือ 2 เอ่ย เฉลยค่ะ รูปที่ 2 นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้ เป็นไงกันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย คุณครูก็หวังว่านอกจากนักเรียนจะสนุกแล้วก็คงจะได้รับความรู้กันด้วยนะคะ ความรู้ที่ได้รับวันนี้ นักเรียนสามารถอ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ แสดงจำนวนนับที่ไม่เกิน 100,000 ได้ จบบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนอย่าลืมฝึกฝนทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติม แล้วเรากลับมาพบกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ